อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบสองพงศาวดารบทที่สี่ถึงหกยอห์นบทที่สิบข้อที่ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบสองประจำวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันยี่สิบสอง สองพงศาวดารบทที่สี่เครื่องใช้ต่างๆในพระนิเวศพระองค์ทรงสร้างแท่นบูชาด้วยทองสำริดยาวเก้าเมตรและกว้างเก้าเมตรสูง สี่จุดห้า เมตร และพระองค์ทรงสร้างหล่ออ่างสาครเป็นทรงกลมวัดจากขอบหนึ่งไปถึงอีกขอบหนึ่งได้ สี่จุดห้า เมตรสูง สองจุดสองห้า เมตรและวัดโดยรอบอ่างได้ สิบสามจุดห้า เมตร ใต้อ่างสาครมีรูปคล้ายวัวอยู่รอบโดยมีจำนวนสิบรูปทุกระยะสี่สิบเซนติเมตรรอบอ่าง วัวเหล่านี้มีสองแถวหล่อเป็นชิ้นเดียวกับอ่าง อ่างสาครนี้ตั้งอยู่บนวัวสิบสองตัวสามตัวหันหน้าไปทางทิศเหนือสามตัวหันหน้าไปทางทิศตะวันตกสามตัวหันหน้าไปทางทิศใต้และสามตัวหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอ่างนี้ตั้งอยู่บนวัวเหล่านี้ และส่วนหลังของวัวทุกตัวอยู่ด้านใน อ่างหนา เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรขอบของมันทำเหมือนขอบถ้วยและเหมือนดอกพลับพลึงกำลังบานอ่างนี้บรรจุได้ประมาณ หกหมื่น ลิตร พระองค์ยังทรงทำอ่างเล็กสิบใบวางอยู่ด้านขวาห้าใบและด้านซ้ายห้าใบเพื่อใช้ล้างของในนั้นคือจะล้างของที่ใช้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวในอ่างเล็กด้วย ในอ่างเล็กนี้ส่วนอ่างสาครนั้นให้พวกปุโรหิตใช้ล้างตัวในวันนั้น และพระองค์ทรงสร้างคันประทีปทองคำสิบคันตามที่กำหนดไว้และทรงตั้งไว้ในพระวิหารด้านขวาห้าคันและด้านซ้ายห้าคัน พระองค์ทรงสร้างโต๊ะสิบตัวด้วย และตั้งไว้ในพระวิหารด้านขวาห้าตัว และตั้งไว้ในพระวิหารด้านขวาห้าตัวและด้านซ้ายห้าตัวและพระองค์ทรงทำชามทองคำหนึ่งร้อยใบ พระองค์ทรงสร้างลานของปุโรหิตลานใหญ่และประตูลานและทรงบุประตูด้วยนั้นด้วยทองสำริด พระองค์ทรงสร้างอ่างสาคร ไว้ด้านขวาพระนิเวศในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และฮูรามได้สร้างหม้อทัพพี และชามดังนั้น ฮูรามจึงทำงานที่เขาทำให้กษัตริย์โซโลมอนเกี่ยวกับพระนิเวศของพระเจ้าสำเร็จคือเสาสองต้นคิ้วและบัวหัวเสาซึ่งอยู่บนยอดเสาทั้งสองและตะข่ายสองผืนที่คลุมคิ้วทั้งสองของบัวหัวเสาซึ่งอยู่บนยอดเขา และลูกทับทิม สี่ร้อยลูกสำหรับตะข่ายทั้งสอง ผืนแต่ละผืนมีลูกทับทิมสองแถว เพื่อคลุมคิ้วทั้งสองของบัวหัวเสาซึ่งอยู่บนยอดเสา เขาทำแท่นต่างๆและทำอ่างเล็กๆไว้บนแท่นเหล่านั้น ทั้งยังทำอ่างสาครใบหนึ่งซึ่งมีรูปวัวสิบสองตัวรองรับอยู่ใต้อ่าง หม้อ ทัพพีและสามง่าม ฮูรามอับบีทำเครื่องใช้ทั้งหมดนี้จากทองสำริด ถวายกษัตริย์โซโลมอนสำหรับพระนิเวศของพระยาเวห์ พระราชาทรงหล่อสิ่งเหล่านี้ในที่ราบแม่น้ำจอร์แดน ณ ที่ดินเหนียวระหว่าง สุคตกับเสเรธาน โซโลมอนทรงสร้างสิ่งเหล่านี้เป็นจำนวนมากจนไม่ได้หาน้ำหนักของทองสำริด และโซโลมอนจึงทรงทำเครื่องใช้ทั้งหมดที่อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าคือแท่นบูชาทองคำ โต๊ะขนมปัง เฉพาะพระพักตร์ คันประทีปและตะเกียงที่ทำด้วยทองสำริด เพื่อใช้จุดที่หน้าอภิสุทธิสถานตามที่กำหนดไว้ ดอกไม้ตะเกียงและคีมทำด้วยทองคำคือทองคำบริสุทธิ์ที่สุด ตะไคร้ตัดไส้ตะเกียง ชามถ้วย และกระถางไฟที่ทำด้วยทองสำริด ส่วนทางเข้าพระนิเวศนั้น ประตูนั้น ประตูชั้นในของอภิสุทธิสถานและประตูพระนิเวศ คือประตูห้องโถง ล้วนด้วยทองคำ สองพงศาวดารบทที่ห้า บรรดากิจการซึ่งซาโลมอนทรงทำสำหรับพระนิเวศของพระยาเวห์ก็สำเร็จดังนี้ แล้วซาโลมอนทรง นำ บรรดาสิ่งของที่ดาวิดพระพระราชบิดาทรงถวายไว้เข้ามาคือเครื่องเงินเครื่องทองและเครื่องใช้ต่างๆและเก็บไว้ในคลังพระนิเวศของพระองค์พระเจ้า ซาโลมอนซาโลมอนทรงนำหีบพันธสัญญาเข้าในพระวิหาร แล้วซาโลมอนทรงประชุมพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลและบรรดาหัวหน้าเผ่าต่างๆคือพวกเจ้านายของตระกูลของคนอิสราเอลในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะนำหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ขึ้นมาจากนครดาวิดคือเมืองสิโยน และผู้ชายทั้งหมดของคนอิสราเอลก็ประชุมกับพระราชาณการเลี้ยงในเดือนที่เจ็ด ผู้ผู้ใหญ่ทั้งสิ้นของอิสราเอลมาและคนเลวีก็ยกหีบและเขาทั้งหลายก็นำหีบเต็นท์นัดพบและเครื่องใช้บริสุทธิ์ทั้งหมดซึ่งอยู่ในเต็นท์ขึ้นมาของเหล่านี้บรรดาปุโรหิตและคนเลวีนำขึ้นมา และพระราชาซาโลมอนกับชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดที่ประชุมกันอยู่กับพระองค์ต่อหน้าหีบได้ถวายแกะและ และวัวมากมายจนไม่สามารถนับจำนวนหรือคิดคำนวณได้ แล้วพวกปุโรหิตก็นำหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์มายังที่ตั้งของหีบซึ่งอยู่ในห้องชั้นในของพระนิเวศคือในอภิสุทธิสถานที่ใต้ปีกเครูบ เพราะว่าเครูบนั้น กางปีกทั้งคู่ออกเหนือที่ตั้งของหีบเครูเครูบ เครูบจึงคลุมอยู่เหนือหีบและไม้คานของหีบ คนหามนั้นยาวมากจนมองเห็นปลายคานหามที่ยาวเลยจากหีบไปจากนั้นหน้าของห้องชั้นในสุดแต่ไม่อาจมองเห็นจากภายนอกและคานหามก็ยังอยู่นั่นจนถึงทุกวันนี้ ภายในหีบไม่มีอะไรนอกจากศิลาสองแผ่นซึ่งโมเสสเก็บไว้ณภูเขาโฮเรบ เมื่อพระยาเวห์ทรงทำพระสัญญากับคนอิสราเอลเมื่อเขาทั้งหลายออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ และอยู่มาเมื่อบรรดาปุโรหิตออกมาจากสุทธิสถานวิสุทธิสถานเพราะปุโรหิตทั้งหมดผู้อยู่ที่นั่นได้ชำระตัวเองให้บริสุทธิ์แล้วและไม่คำนึงถึงเวรและพวกเลวีที่เป็นนักร้องทั้งหมดทั้งอาสาฟเฮมานและเยดูทูนทั้งบุตรชายและญาติของพวกเขาแต่งต่างแต่งกายด้วยผ้าป่านมีฉาบพิณใหญ่และพิณเขาคู่ยืนอยู่ทางตะวันออกของแท่นศิลาแท่นบูชา พร้อมกับพวกปุโรหิตที่เป่าแตรหนึ่งร้อยยี่สิบคน พวกคนเป่าแตรและนักร้องแสดงด้วยความพร้อมเพรียงจนได้ยินเสียงเป็นเสียงเดียวกันในการร้องสรรเสริญและการขอบคุณพระยาเวห์และเมื่อพวกเขาร้องขึ้น พร้อมกับแตรฉาบและเครื่องดนตรีที่ และเครื่องดนตรีอื่นๆในการร้องสรรเสริญพระยาเวห์ว่า เพราะพระองค์ทรงประเสริฐเพราะความรักมั่นคงขององค์ดำรงเป็นนิจแล้วพระนิเวศคือพระนิเวศของพระยาเวห์ก็เต็มไปด้วยเมฆจนปุโรหิตยืนปฏิบัติไม่ได้เพราะเหตุ เมฆนั้นเพราะพระศิระของพระยาเวห์เต็มพระ เต็มพระนิเวศของพระเจ้า สองพงศาวดารบทที่หกการถวายพระนิเวศ การถวายพระวิหาร แล้วซาโลมอนตรัสว่าพระยาเวห์ตรัสว่าพระองค์จะประทับในความมืดทึบ แต่พระองค์เองได้สร้างพระนิเวศ ที่โอ่อ่าตระการตาถวายพระองค์เป็นสถานที่เพื่อพระองค์จะสถิตอยู่เป็นนิจ และพระราชาทรงหันมาและทรงอวยพรชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดขณะที่ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดยืนอยู่พระองค์ทรงตรัสว่าสาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลพระองค์ทรงทำสิ่งที่ทรงสัญญาด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์กับดาวิด พระราชบิดาของข้าพเจ้าให้สำเร็จด้วยพระหัตถ์พระองค์ตรัสว่าตั้งแต่วันที่เราทำประชากรของเราออกจากแผ่นดินอียิปต์เราไม่ได้เลือกเมืองไหนจาก เผ่าใดในอิสราเอลที่จะสร้างนิเวศ เพื่อนามของเราจะอยู่ที่นั่นและเราไม่ได้เลือกชายคนไหนให้เป็นเจ้านายเหนืออิสราเอลประชากรของเรา แต่เราได้เลือกเยรูซาเล็มเป็นเพื่อนนามของเราอยู่ที่นั่นและเราได้เลือกดาวิดให้อยู่เหนืออิสราเอลประชากรของเรา ดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าจึงตั้งพระทัยที่จะสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามแห่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล แต่พระยาเวห์ตรัสกับดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าว่าที่เจ้าตั้งใจจะสร้างนิเวศสำหรับพระนามของเรานั้นเจ้าก็ทำดีอยู่แล้วในเรื่องความตั้งใจของเจ้า อย่างไรก็ตามเจ้าจะไม่ได้สร้างนิเวศแต่บุตรชายของเจ้าผู้ซึ่งจะเกิดแก่เจ้าจะสร้างนิเวศสำหรับนามของเรา บัดนี้พระยาเวห์ทรงให้พระ พระสัญญาของพระองค์ที่ทรงกระทำนั้นสำเร็จ เพราะข้าพเจ้าได้ขึ้นมาแทนดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าและนั่งอยู่บนบัลลังก์ของอิสราเอล ดังที่พระยาเวห์ได้ทรงสัญญาไว้และข้าพเจ้าได้สร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ข้าพเจ้าได้วางหีบไว้ที่นั่นและพันธสัญญาของพระยาเวห์ซึ่งทรงทำไว้กับคนอิสราเอลอยู่ในหีบนั้น แล้วโซโลมอนทรงยืนอยู่หน้าแท่นบูชาของพระยาเวห์ต่อหน้าชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดและกางพระหัตถ์ของพระองค์ออก เพราะโซโลมอนทรงสร้างแท่นทองสำริดราว สองจุดสอง เมตร กว้าง สองจุดสอง เมตร สูง หนึ่งจุดสาม เมตร และทรงตั้งไว้กลางลาน พระองค์ทรงยืนอยู่บนแท่นนั้นแล้วพระองค์ทรงคุกเข่าลงต่อหน้า ลงต่อหน้าชุมนุมชุมนุมอิสราเอลทั้งหมดและกางพระหัตถ์ ของพระองค์สู่ฟ้าสวรรค์และพระองค์ทรงทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลไม่มีพระเจ้าองค์ไหนเหมือนพระองค์ทั้งในฟ้าสวรรค์และบนบนแผ่นดินโลกพระองค์ทรงรักษาพันธสัญญาและทรงสำแดงความรัก มั่นคงแก่ผู้รับใช้ ของพระองค์ก็ผู้ดำเนิน ผู้ดำเนินอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ด้วยสุดใจ พระองค์ทรงรักษาสิ่งที่ทรงสัญญาไว้กับดาวิดพระราชบิดาของข้าพระองค์ผู้รับใช้ของพระองค์และสิ่งที่สัญญาไว้ด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์นั้นพระองค์ทรงทำให้สำเร็จด้วยพระหัตถ์ในวันนี้ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลเพราะฉะนั้นขอทรงรักษาสิ่งที่ทรงสัญญาไว้กับผู้รับใช้ของพระองค์คือดาวิดพระราชบิดาของข้าพระองค์โดยตรัสว่าข้าเพียงแต่ลูก แต่ลูกหลานของเจ้าจะรักษาทางของเขาที่จะดำเนินตามบัญญัติของเราอย่าทิ้ง อย่าที่เจ้าได้ดำเนินต่อหน้าเรานั้นเจ้าจะไม่ขาด ชายที่จะนั่งบนบัลลังก์ของอิสราเอลต่อหน้าเรา เพราะฉะนั้นข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลขอให้พระสัญญาที่พระองค์ตรัสไว้กับดาวิดผู้รับใช้ขององค์นั้นเป็นจริง แต่แท้จริงพระเจ้าจะประทับกับมนุษย์บนแผ่นดินโลกหรือดูซิฟ้าสวรรค์และฟ้าสวรรค์อันสูงสุดยังรองรับพระองค์ไว้ไม่ได้แล้วพระนิเวศนี้ซึ่งข้าพระองค์ไว้สร้างขึ้นจะรองรับพระองค์ได้อย่างไร แต่ขอพระองค์ทรงพระทัยในคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์ และในคำวิงวอนของเขาข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงสดับเสียงร้องและคำอธิษฐานซึ่งผู้รับใช้ขององค์อธิษฐานต่อพระองค์ เมื่อพระเนตรของพระองค์ จะทรงเฝ้าดูพระเนตร พระนิเวศนี้ทั้งวันและคืน คือสถานที่ซึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าจะตั้งพระนามของพระองค์ไว้ที่นั่น เพื่อพระองค์ที่จะสดับคำอธิษฐานซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์จะอธิษฐานต่อสถานที่นี้ และพระองค์จะทรงสดับคำวิงวอนของผู้รับใช้ของพระองค์และของอิสราเอลประชากรของพระองค์เมื่อเขาทั้งหลายอธิษฐานต่อสถานที่นี้ขอพระองค์ทรง ทรงสดับจากที่ประทับของพระองค์คือฟ้าสวรรค์และเมื่อพระองค์ทรงสดับแล้วก็ขอทรงอภัย เมื่อชายคนไหนทำบาปต่อเพื่อนบ้านของเขา และถูกบังคับให้สาบานต่อเขา และถูกบังคับให้สาบานและเขามาสาบานต่อหน้าแท่นบูชาของพระองค์ในพระนิเวศนี้พระองค์ทรงสดับจากฟ้าสวรรค์และทรงดำเนินการและทรงพิพากษาผู้รับใช้ทั้งหลายของพระองค์โดยลงโทษผู้นำผิดและทำให้การกระทำของเขาตก บนศีรษะของเขา และ ตัดสินว่าผู้ ผู้ผู้ชอบธรรมนั้นบริสุทธิ์โดยให้กับเขาตามความชอบธรรมของเขาถ้าอิสราเอลประชากรของพระองค์พ่ายต่อศัตรูเพราะได้ทำบาปต่อองค์แล้วพวกเขาหันกลับมาพระองค์และยอมรับพระนามของพระองค์อธิษฐานและขอพระเมตตาเฉพาะพระพักตร์ขององค์ในพระนิเวศนี้ และขอพระองค์ทรงสดับจากฟ้าสวรรค์และทรงอภัยบาปของอิสราเอลประชากรของพระองค์และทรงนำเขากลับมายังแผ่นดินซึ่งพระองค์ได้ประทาน แก่พวกเขาและบรรพบุรุษของเขาทั้งหลาย เมื่อฟ้าสวรรค์ปิดอยู่และไม่มีเพราะและไม่มีฝนเพราะเขาทั้งหลายได้ทำบาปต่อพระองค์แล้วเขาทั้งหลายได้อธิษฐานต่อสถานที่นี้ และยอมรับ พระนามของพระองค์และหันกลับจากบาปของเขาและเมื่อพระองค์ทรงลงโทษพวกเขา ก็ขอทรงสดับในฟ้าสวรรค์และทรงอภัยบาปของอิสราเอลซึ่งเป็นผู้รับใช้ และประชากรของพระองค์และขอทรงสอน ทางดีที่ควรจะทำดำเนินแก่พวกเขาและขอประทานฝนตกบนแผ่นดินของพระองค์ซึ่งพระองค์ประทานให้เป็นมรดกแก่ประชากรของพวกพระองค์ถ้ามีการ กันดารอาหารในแผ่นดินถ้ามีโรคระบาดถ้ามีข้าวลีบ ข้าวขึ้นราภัยจากตั๊กแตนปาทังก้าและตั๊กแตนตัวอ่อนถ้าศัตรูล้อมเมืองใดๆของเขาในแผ่นดินหรือมีภัยพิบัติใดๆหรือเกิดความเจ็บไข้ใดๆก็ดีแล้วหากคนหนึ่งคนใดหรืออิสราเอล ประชากรของพระองค์ทั้งหมดที่จะตระหนักในพระ ในภัยพิบัติและความทุกข์จะอธิษฐานหรือวิงวอนประการใด โดยกางมือของเขาสู่พระนิเวศ นี้ ขอพระองค์ทรงสดับจากฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์และขอทรงอภัยและประทานแก่แต่ละคนตามการประพฤติทั้งสิ้นของเขาด้วยพระองค์ทรงทราบจิตใจและพระองค์ และพระองค์เท่านั้นทรงทราบจิตใจ ของมนุษย์ เพื่อเขาทั้งหลายจะได้ยำเกรงพระองค์และดำเนินในพระมรรคาของพระองค์ ตลอดวันเวลาที่ มีชีวิตบนแผ่นดินซึ่งพระองค์จะประทานแก่บรรพบุรุษ พวกข้าพระองค์ ยิ่งกว่านั้นอีกเกี่ยวกับคนต่างด้าวผู้ซึ่งไม่ได้อิสราเอลประชากรของพระองค์เขามาจากแดนไกลและเนื่องจากพระนามยิ่งใหญ่พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียดออกของพระองค์ เมื่อเขา เมื่อเขามาอธิษฐานต่อพระนิเวศนี้ขอพระองค์ทรงสดับจากฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์และขอทรงทำตามทุกสิ่งที่คนต่างด้าวได้ทูลขอพระองค์เพื่อชนชาติ เพื่อชนทุกชาติแห่งแผ่นดินโลกจะได้รู้จักพระนามขององค์และยำเกรงพระองค์เหมือนอย่างอิสราเอลประชากรขององค์และเมื่อเขาทั้งหลายจะทราบว่าพระนิเวศซึ่งข้าพระองค์ได้สร้างไว้ เขาเรียกกันด้วยพระนามของพระองค์ ถ้าประชากรของพระองค์ออกไปต่อสู้กับศัตรูของเขาโดยทางใดๆที่พระองค์ทรงใช้ให้เขาออกไปก็ตามและเขาทั้งหลายได้อธิษฐานแด่พระองค์ตรง ต่อเมืองนี้ซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้และตรงต่อพระนิเวศที่ข้าพระองค์ได้สร้างเพื่อนามของพระองค์ แล้วว่าขอพระองค์ทรงสดับคำอธิษฐานและคำวิงวอนของเขาจากสวรรค์และขอประทานความยุติธรรมแก่พวกเขา ถ้าเขาทั้งหลายทำบาปต่อพระองค์เพราะไม่มีมนุษย์คนใดไม่ได้ทำบาปและพระองค์กริ้วพวกเขาและทรงมอบเขาให้กับศัตรูผู้จับเขาไปเป็นเชลยยังแผ่นดินหนึ่งไม่ว่าใกล้หรือไกล แต่ถ้าเขาสำนึกในแผ่นดินที่เขาถูกจับเป็นเชลยและได้กลับใจแล้วได้วิงวอนต่อพระองค์ในแผ่นดินที่เขาไปเป็นเชลยทูลว่าข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำบาปและได้ประพฤติชั่วและได้ทำการอธรรม ถ้าเขาทั้งหลายกลับมาหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเขาในแผ่นดินที่เขาเป็นเชลยที่ซึ่งพวกเขาถูกจับไปเป็นเชลยและอธิษฐานต่อพระองค์ทรงต่อแผ่ ตรงต่อแผ่นดินซึ่งพระองค์ประทานแก่บรรพบุรุษของเขาทั้งหลายคือเมืองซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้และพระนิเวศซึ่งข้าพระองค์ได้สร้างไว้เพื่อพระนามของพระองค์ขอพระองค์ทรงสดับคำอธิษฐานและคำวิงวอนของพวกเขาจากฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์ซึ่งและขอประทานความยุติธรรมแก่พวกเขาและขอทรงอภัยให้ประชาของพระองค์ผู้ทำบาปต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์บัดนี้ขอพระเนตรของพระองค์ทรงเฝ้าอยู่และขอพระกรรณของพระองค์ทรงสดับคำอธิษฐานแห่งสถานที่นี้ ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าขอทรงลุกขึ้นเสด็จไปยังที่พำนักของพระองค์ ทั้งพระองค์และหีบแห่งฤทธานุภาพของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าขอให้ปุโรหิตของพระองค์รับความรอดและให้ธรรมิกชนของพระองค์เปรมปรีในความประเสริฐของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าขออย่าเมินพระพักตร์จากผู้ที่ พระองค์ทรงเจิมไว้นั้นขอทรงระลึกถึงความรักมั่นคงต่อดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ สองพงศาวดารบทที่เจ็ด เมื่อซาโลมอนทรง จบคำถามแล้ว ไฟลงมาจากสวรรค์ไหม้เครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสักการบูชา และ พระสิริของพระยาเวห์ก็เตรียมพระนิเวศ ปุโรหิตทั้งหลายเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์ที่ พระนิเวศไม่ได้เพราะพระสิริของพระยาเวห์เต็มพระนิเวศของพระยาเวห์ เมื่อคนอิสราเอลทั้งหมดเห็นไฟลงมาและพระสิริของพระยาเวห์อยู่บนพระ นิเวศเขาทั้งหลายก็กราบซบหน้าติดพื้นบนทางเดินและนมัสการทั้งสรรเสริญพระเจ้าว่า เพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ แล้วพระราชาและประชาชนทั้งหมดถวายเครื่องสักการบูชาและเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์กษัตริย์โซโลมอนทรงถวายเครื่องสักการบูชาเป็นวัว สองหมื่นสองพัน ตัวและแกะ หนึ่งแสนสองหมื่น ตัว ดังนี้แหละพระราชาและประชาชนทั้งหมดได้ถวายพระนิเวศของพระเจ้า ปุโรหิตที่ก็ยื่นประจำ ตำแหน่งของเขาของตนทั้งคนเลวีพร้อมกับเครื่องดนตรีสำหรับ บรรเลงถวายแด่พระยาเวห์ซึ่งกษัตริย์ดาวิดทรงทำขึ้นเพื่อขอบพระคุณพระยาเวห์ เมื่อดาวิดถวายสรรเสริญด้วยฝีมือบรรเลงของทั้งหลาย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจและปุโรหิตที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของพวกเขาก็เป่าแตรส่วนอิสราเอลทั้งหมดยืนอยู่ และโซโลมอนทรงทำพิธีชำระส่วนกลางของลานซึ่งอยู่ข้างหน้าพระนิเวศ ของพระยาเวห์ให้บริสุทธิ์ พระองค์ทรงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและไขมันของเครื่องสันติบูชาที่นั่นเพราะว่าแท่นทองสำริดซึ่งโซโลมอน ทรงสร้างไว้นั้นไม่สามารถบรรจุเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเครื่องธัญบูชาและไขมัน ในวันนั้นโซโลมอนทรงถือเทศกาลเลี้ยงอยู่เจ็ดวันและอิสราเอลทั้งสิ้นก็ อยู่กับพระองค์เป็นชุมนุมชนยิ่งใหญ่มาก ตั้งแต่ทางเข้าฮามัตจนถึงลำธารแห่งอียิปต์ และในที่สิบแปดเขาทั้งหลายมีการประชุมเพราะพวกเขามีงานมอบถวายแท่นบูชา เจ็ดวันมาเจ็ดวันและถือเทศกาลเลี้ยงมาเจ็ดวันแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามของเดือนที่เจ็ดพระองค์ทรงให้ประชาชนกลับบ้านของตนด้วยชื่นบานและความยินดีเพราะความยินดีซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงสำแดงแก่ดาวิดและแก่โซโลมอนและอิสราเอลประชากรของพระองค์ พระเจ้าทรงปรากฏต่อโซโลมอนทั้งครั้งที่ยี่สิบสอง ดังนั้นแหละโซโลมอนทรงสร้างพระนิเวศของพระยาเวห์และพระราชวังเสร็จคือทุกอย่างซึ่งพระองค์ทรงดำริจะทำในเรื่องพระนิเวศของพระยาเวห์และพระราชวังของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้สำเร็จและพระยาเวห์ทรงปรากฏแก่โซโลมอนในเวลากลางคืนและตรัสกับพระองค์ว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าและได้เลือกสถานที่นี้สำหรับเราให้เป็นนิเวศแห่งเครื่องสัตวบูชา ถ้าเราปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตกหรือบัญชาตั๊กแตนให้มากินแผ่นดินหรือส่งโรคระบาดมาท่ามกลางประชากรของเราถ้าประชากรของเราผู้ซึ่ง เขาเรียกกันโดยนามของเรานั้นว่าถ่อมตัวลงอธิษฐานและทรงแสวงหาหน้าของเรา ทั้งหันเสียจากทางชั่วของพวกเขาเขาก็จะฟังจากฟ้าสวรรค์จากสวรรค์และจะให้อภัยแก่บาปของเขาและจะรักษาแผ่นดินของเขา ให้หายและบัดนี้ ตาของเราก็ลืมอยู่และหูของเราก็กำลังฟังอธิษฐานซึ่งเขาทั้งหลายอธิษฐานณสถานที่นี้ เพราะบัดนี้เราได้เลือกสรรและทำให้ให้นิเวศนี้เป็นที่บริสุทธิ์ เพื่อนามของเราจะอยู่ที่นั่นเป็นนิจและตาของเราใจของเราจะอยู่ที่นั่นตลอดเวลาส่วนเจ้าถ้าเจ้าดำเนินต่อหน้าเราเหมือนอย่างดาวิดบิดาของเจ้าดำเนินนั้น และทำทุกอย่างตามที่เราได้บัญชาเจ้าไว้ ทั้งรักษากฎเกณฑ์และกฎหมายของเราแล้วเราจะสถาปนาบัลลังก์ของเจ้าดังที่เราได้ทำพันธสัญญาไว้กับดาวิดบิดาของเจ้าว่าเจ้าจะไม่ขาดชายที่จะครอบครองเหนืออิสราเอลแต่เจ้าทั้งหลายหันไปและละทิ้งกฎเกณฑ์และบัญญัติของเราซึ่งเราตั้งไว้ต่อหน้าพวกเจ้าและไปปฏิบัติพระอื่นและนมัสการพระเหล่านั้นแล้วเราจะถอนเขาทั้งหลายจากแผ่นดินของเราซึ่งเราได้ให้แก่พวกเขาและเราจะเหวี่ยงนิเวศของเราทำให้บริสุทธิ์เพื่อนามของเราจะไปจากสายตาของเราและเราจะทำให้เราเขาเป็นคำเปรียบเปรยและเราจะเป็น ขี้ป่าในหมู่ชนทั้งหลายและ นิเวศที่ซึ่งสูงส่งทุกคนที่ผ่านมาจะประหลาดใจแล้วกล่าวว่าทำไมพระยาเวห์จึงทรงทำเช่นนี้แก่แผ่นดินนี้และพระนิเวศนี้พวกเขาตอบว่าเพราะเขาทั้งหลายละทิ้งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเขาผู้ทรงนำพวกเขาออกไปจากแผ่นดินอียิปต์ และไปยึดถือพระอื่นๆอีกทั้งนมัสการและปฏิบัติพระเหล่านั้นฉะนั้นพระองค์ จึงทรงนำเหตุร้ายทั้งหมดนี้มาเหนือเขาทั้งหลาย อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบยอห์นบทที่สิบข้อที่ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบสอง พวกยิวก็พากันมาห้อมล้อมพระองค์และทูลว่าท่านจะให้เราสงสัยไปอีกนาน แค่ไหนถ้าท่านเป็นพระคริสต์ก็จงบอกให้ชัดเจนเถิดพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกพวกท่านแล้วแต่ท่านไม่เชื่อ สิ่งที่เราทำในพระนามของบิดาของเราก็เป็นพยานให้กับเรา แต่พวกท่านไม่เชื่อเพราะท่านไม่ได้เป็นแกะของเรา แกะของเราย่อมฟังเสียงของเราและเรารู้จักแกะเหล่านั้นและแกะนั้นก็ตามเรา เราจะชีวิตเราเราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะทั้งหลาย แกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศและจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเรา เพราะบิดาของเราประทานแกะนั้นให้แก่เราทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่งและไม่มีใครสามารถชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ เรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พวกยิวจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาอีกจะขว้างพระองค์ให้ตาย พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่าเราแสดงให้ท่านเห็นการดีหลายอย่างของพระบิดา พวกท่านหยิบก้อนหินจะขว้างเราให้ตายเพราะการดีข้อไหน พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่าเราจะขว้างท่านไม่ใช่เพราะการดีการดีใดๆ แต่เพราะการพูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะท่านเป็นเพียงบุตรมนุษย์ แต่ตั้งมนุษย์แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้า พระเยซูตรัสว่าในนามพระคัมภีร์ของท่านมีคำเขียนไว้ไม่ใช่หรือว่าเรากล่าวว่าพวกท่านเป็นพระ ถ้าคนที่รับพระวจนะของพระเจ้าได้ชื่อว่าเป็นพระ และจะฝ่าฝืนพระคำไม่ได้ พวกท่านจะกล่าวหาผู้ที่พระบิดาทรงตั้งไว้เป็นพิเศษและทรงใช้เข้ามาในโลกว่าท่านกล่าวคำหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะเรากล่าวว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างนั้นหรือ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติพระราชกิจของพระบิดาของเราก็อย่าวางใจเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติพระราชกิจนั้นแม้ว่าท่านไม่วางใจในเราก็จงวางใจในพระราชกิจของพระราชกิจเหล่านั้นเถิดเพื่อท่านจะได้รู้และเข้าใจว่าพระบิดาทรงอยู่ในเราและเราอยู่ในพระบิดา พวกเขาพยายามจะจับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง แต่พระองค์ทรงรอดพ้นจากมือของเขา พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีกและไปถึงตำบลที่ยอห์นเคยให้บัพติศมา และพระองค์ทรงพักอยู่ที่นั่น คนจำนวนมากพากันมาหาพระองค์แล้วกล่าวว่าถึงยอห์นไม่ได้ทำหมายสำคัญอะไรเลย แต่ทุกสิ่งที่ยอห์นกล่าวท่านผู้นี้เป็นความจริง และมีคนที่นั่นหลายคนวางใจในพระองค์